nhưng nhau thế này, ấy phi người hàn lạc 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 Điều lạc hàn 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 nhảy hàn lạc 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 เงินซักก้นข่อยแล้วข่อยไปทานหมอเนาะกำใจละลายเดาลูกเด้อร่ำรวยเจ้าพี่น้องเลยเหล็กให้รวยชื่อโฮยให้ถึกแต่นี่ต่อไปอายุนี่มีแห้งยันยาด่ายไข่ยามีลูกเอ้ว้าถูกพี่น้องเลยคอยู่ป่ายไม้ความไข่อยู่ป่ายยาคาเดาลูกเด้อควาคันแค้นให้ลูกค้าไใจความไข้ให้ลูกคางทางคางมือแนี่ต่อไปซะถูกโอ้ยพี่น้องเลยเนาะงี้เพิ่นให้พรซื้อลายกูนี่ยังใช้ลายกูนี่ไปจัก บอก <starters> เป็นไห <What? S 2> <Are> ่พอนช่วยหอยบ่เบ้นบอบเป็นเล่าขึ้นไปเล่าแล้วส่ชื่อชอยแต่เล่านี่แหละส่เราไห่พอดเป็นมาวซื้อกอ๋อโดยสบายดีมักมินไหมด้เออ ยังอีกบาทนี่พี่น้องเอ้ยมียังอีกแน่มีเนี่ยไหมอ๋อโอ้โหอ๋อหิวเป็นพวงมาแล้วพี่น้องน้ำไม้ยังอันนั้นน้ำไม้อะไรอืมหมักทั่วหมากทั่วมากเด็ดไหมนังดาเพิ่นได้ขายยังน้องนั่งมาขายหมักดีใหม่ในชื่อชอยนะกว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงไปซื้อชอยจอดรถก่อนเด้อจอดรถก่อนพี่น้องเลยอ้อหัวซ่องเขย่ามาบ่าย กำลังเดินทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะกะหากะลงมาฮอดพี่แหละจะฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านหยังเมืองหยังอันนี้เนาะมาเพราะว่าจอดหิมทางเพราะว่าอุ้ยุบยบไสพี่น้องเอ้ยไปลงไปเบิ่งก่อนนํากันพี่น้องเอ้ยไปเดพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งก่อนป๊าพากันนั่งคาอยู่้านน้อยคอยทางพี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นกเป็นกกข้ากกน้ํากําลังออกพี่น้องเอ้ยป๊าโธ ใส่เด้บาทนี่เนาะมีอย่างเน่เด้เพิ่นมาเจ้าให้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอลยโอ้สบายดีเด้อเน้องสบายดีพี่น้องเอ้ยมาข้ามป้อมมักทัวอ่ะอันนี้บ่ข้ามป้อมบ่อนี่อันมากนี่บ่อเพิ่นบ่อข้าคอพี่ใหญ่นะเมืนเออมาข้ามป้อมข้าข้อจะรอว่าถ้านาะอ๋าเท่ามีแต่เท่านี้บ่อ ก็ตกนี่น้องขึ้นนั่งไก่แท้มาใกล้ๆไหนดูไก่ไก่เลยไม่เจีบหัวเข่าได้ลูกเจ็๊บหัวเข่ามาหาคุดเจีลอมันเหม่อโอ้ยน้ขายแล้วเดลพันกลียไปแต่ชาวอพยพานเอาเห็ดทูเจี๊ลแล้วก็เห็ดควายเจี๊ลแล้วก็นั่งนั่งข้าวจี๊ลแล้วแล้วก็ทำเครดิตแล้วก็ลูกไฟเจ็บว่นนี่เจ็บไลยลูกโอ้ยสิได้คุ้มมันจะซื้อยาดีประดงอยู่บอ่ะสบายนี้ มาพี่มาพี่ของใครแน่อันนี้เบื้องยุหันโอ้โหโชว์บ่หมักทั่วยังยาวแทะนี่พี่น้องเอ้ยพันยั้งเบื่อทะลึ่งพันละโกพันละโกพันละโกห่อยกินแล้วมันสิบโอโช่ใช่ปะออันมัดเท่าไรแม่มัดหาพันโอ้มัดหาพันอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านยังอันนี้บ้านนาบ้านนาดูบ้านนาดู บนั่นบ้านน่เดือแตน่ะนั่นบ้านั่นเดือนี่บ้านน่ดูฮะแต่ออกมากหมน่ขาแม่นางขายแตเศร้าคุณบอเจ้าแพี่นดงเลยอันนี้มัดมัดหาพันสามมัดิหาพันหนมาันยี่บาทพี่เด้งเลยเนาะยี่สิบาบาทเนี่ยตำยันอิ่มัดครอบครัวเนาะเอ้าเดี๋ยวสิซื้อซอยเด้อเสอเด้อ อโอ้ย <krit> <ogan> พ pues ี่น้องเลยจักชิซื้อซอยไผนอเนาะอันนี้ได้ของไผบานีเฮ้อีล่ะบอมาพี่มาพี่มาลูกมาอันนี้ของนางสาวพอดีบ่แมนสทองน่ะบได้เของเฮียนบ่เจ้าเอ้ามอื่นไปไปเพียร์หางเงินไปเฮียนบอยูปอใดในอีล่ะยูปอสองบอเย็นเก่งยูบอเจ้าบ่ เออเฮียนอยู่ป <one> อ <dem facets w> 2ห่าเฮีนเฮียนบาซั่นพี่น้องเอ้เนาะเดี๋ยวๆเดีว่าถามเลยบาดเจ้าใหญ่มาเจ้าอยากกนหยังวาลลูกเป็นหมออยากเป็นทานหมองึโดยเเนาะยนสักคนข่อย้ข่อยเป็นทานหมอเนาะบ่เอตั้งใจเฮียนเด้อซือนี่ได้เจ้า บนเอาวเห็ดในโทรชัพสื่อสาวเมืองบ่าวจันทนี่ยงลิมบ่าวจันนี่โดยนี่แหละคนนี่แหละคนขี้ไร่ทีเปแล้วอันนี้มาแจกเครื่องทาเนือโดยหากัลงมาพี่น้องเลยปลาขี่ได้ด้บนีม้ินซื้อซอยโเได้เยนะโดยโโดยโดยเดี๋ยวซื้อซอยน้องน้อยพันกอน มัดเท่าไดอีล่ะ20,000โอ้0 0 0 0บ่แม่นบ่บเบิ่งซะพี่น้องเด้อเนาะเอาเดียวซื้อเดี๋ยวสิเมาซอยเด้อพากันเมื่อเด้อมื้อนี้บ่ต้องนั่งต่อเด้ออสิพี่น้องเอ้ยสเออใสไแน่อันนี้เนาะอันนี้ของแม่มาล้วูกเอ้ยเจ็บขาบ่เจ้าเป็นี่ได้เจ็บเข่าเจ็บเขาเจ็บอวเอ้าทุกคน่เจ็บหลายอย่างแพี่น้องเอ้ย ับมาทางไหนเสีทางไหนผูกวะหาผืนหาผืนหาทิศเข่ามาแล้วเออขายเทธนัยแม่นี่อันนี้บ่าลูกเออแม่วันนี้ได้ผักสิบพันอ๋อตัวสองผักชิมห่าเออขายขายเมื่อนชื้อยาบอ่ะยานี่ไดะลูกเออไปแต่เช่าพนท้ายหาพันกรีบยี่หรอหันเออเอาเมื่อเฮ็ดที่ได้กินเนี่ยนี่เอาเมื่อแล้วกะเผาเผากับร่างน้ำหูดอ๊อก อือแล้วกงแกงซอยจับแกวลูกจับแก้วก้อยก็แซ่บก้อยคั่นบดแดงคั่นบักสมบักนาวโดยใช้ผักบัวหัวหอมข้าคั่วมาแต่เช้าพ่นเว้าเจ้าแม่นลูกอือโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเดี๋ยวสิซื้อซอยเด้อ่เด้อโดย2มาก15บ่เบิดนี่30นี่เนาะยอ้าโพี่น้องเอ้ยยาวดอยู่นี่เนาะ ออนรก้ át, นี่อนี่ีมากนี่เช่าชีมากเนชาใช่นี่เป็นห้าสิบเนาะเออห้าสิบนี้ได้ไหอันนี้ก็มากช่องมากน1 0 0ิพันนี่ชิพันาสามสิบนี่เออแม่เลเอามาเบพางอ้าิเอาเมื่อไหได้กินอันนี้พี่น้องเลยบ่สิได้กินอันนี้ แค่ได้กินแน่บอกแน่มีจะนอกจากเขาเลยทั้งอีกจำเจอร์จำปนกบปนปลาเขากันแล้วอะไกบเมื่อกี้เนาะแต่ว่าสีม้าซอยรใช่ไหมสไตรใช่พี่น้องเลยเนาะก้อยเสียหอยกัแก้มก้อยเสีหอยบ่

บอกเสือชอยแต่เล่านี่แหละเสือเล่าห้พพอนเป็นเนอเนาะเออเป็นทรายก่อเมื่อกี้นี่แปดสิบบอแปดสิบพันเนาะใส่ใส่ใส่เสริงมาสิใจเนาอของเจ้าหาอันสามสิบเนาะอันแบบปั่นกันเนอะเอาปั่นกันของไผของมันเด้อ เออเดี๋ยวเอาพี่น้องเลยอันนี้เฉพาะหมากหมากนิดหน่อยเนาเดี๋ยวใช่ตัวเบิ้ง่านใช่อันนี้สามสิบอ๋อตัขางลูกามีแต่ดอกไม้เงินดอกไม้คำจะดีต่อไปช่ ทุลูกเอ้ยเอาน้องใบเงินน้องใบคำชองพักข้างลูกพันให้มีแต่น้องมบเงินน้องมบคำตีต่อไปน้องมบเงินน้องมบคำโดยใส่รถใส่กระสอบนี่ให้เขานี่ใส่กระสอบใส่ใส่สบายดีใส่อีหลามาพี่ไอ้ชื่อซอยมาหิวไปซอยไอ้เด้อเจ้าเด้อลูกเจ้าบ่นี่แม่แอนแม่ลูกแท้ๆนี่บ่ล้านลูกได้อ๋อล้าน โดยพี่น้อนหนึ่งเนาะเออลูกซ้อนอินเดียเนาะแมนเออลูกซ้อนอินเดียลูกซ้อนอินเดียแม่เรา้าอกันเลยออกไอ้ไอ้ไอ้น้องแล้วมีจะคนอันนี้มดลายไดลูกสิบคนสิบคนสิบคนตายชองยังเข้าพี่น้องเลยเออมีลูกล้าอันนี้ลูกล้าเดี๋ยวพากันเมื่อเด้อสบายหนีเด้อขายเบิดได้เด้อโดยแเดียวอะไรอื่นไปเฮียนเนาะตั้งใจเฮียนเด้อเออสียงเฮได้น้ำใส่ห้เป็นเอา Ay ninh xe nơi đây. đó, vĩnh long. Hey, đấy, hầu bà đi ẩm kính ba. đi lắm, oh, no, vang gần đây. Oh, vĩnh long, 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 Ba đâu ngay chan Ao, phi nâu nâu này ở mưa hao kín đây này nó Ao, phun những hòm âm thanh như thằng đàn phía đâu Ê. rồi khỏi chạy đây là đó su su phi đâu ngay nó ได้น้องไม้นี่แล้วกินแรงอีกแล้วนี่พี่งงน้องเลยเนาะมีฮอดย่าลงย่านั่งพี่งงน้องเลยเพิ่นแถมให้เนาะเออะักแล้วอันนี้พี่น้องเลยอ่าพ่อบาทนี้เนะาะจักพ่อมาพ่อได้เงินกระเบิดพ่อเงินบาทนี้ <c oughs> เอ,อ่อแต่มาทัวเนาะทัวรพักยาวซื้อซอยเพิ่นพี่น้องเลยวันจันก็ได้ <c oughs> มาแลยห้องเซลเซยสเซลเซียส,ยสยรถบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ได้แล้วมือนี่นเต็มกุ้งเก่าเต็บเน้อเออได้หมากได้ไหมอันนี้พี่น้องเลยม่วนขึ้นเลยเมื่อกี้นี่เนะาะไ,ได้ไหมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อัสิบพัน 10, กีบถือว่ายี่สิบบาทเนาะนนแต่ว่าก็ยังบอ่ออันนั้นสี่สิบเนาะอันนัน้น,นถือว่าเป็นกระสอบในไลท์เราซื้ออยู่ทางเหนือพวกพี่น้องเลยนี่ขอดขอนลงมาทางบ้านเราอยากแพงขึ้นนิดนึงเนาะ ได้ยูหรอกพี่น้องก็ซอยกันอาโต้เหตุได้เฮาบันี้ไปเดินทางก่อนค่ำแล้วพี่น้องเลยทางบ่เตียงเพิ่อนกับทีมงานของเขาบ่ยังบ่ทันลงมาจ๊กคนพี่น้องเลยเนาะนำหน้าลงมาก่อนคือเก่าเมือนี้ก็ได้เนาะเข่าคองอัปเดตก่อนเดือดหมากแค่พี่น้องเลยเนาะเรียบร้อยเฮ้ยแจกนี่แล้วเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแจกนี่บุกคือ บุคืบขายป้าจะพี่น้องไงเดินทางไปต่อจะพบพ่ออย่างเดียวว่าจันทีไทยทำห้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะเฮ้อนี่เราไงขินหอดเจ้ายังขินหอดอยู่ตัวเราใช่บอทำให้หนาบอเป็นอ่าเป็นฮะ เออเมื่อป้าก่อนเด้อวานนี้เด้อเมื่อป้าก่อนโหเอาเบิ่งเมื่อเบิ่งเมื่อเมื่อถามเมื่อกก่อนพี่น้องคือให้พรเก่งแท้เนาะยังหาขอพรคนบาดเออ นำมาไบ่อันอันขอโทษได้เมยเด้นอันเมย์ซื้อนี่ไหนก็คือให้พอนเก่งแทะแม่ฮันบอโดยซื้อแม่ฮันบอหรือว่าซื้อลูกซื้อเจ้าฮันจันหอมเอ้ามันก็คือก็บอจันอีกแล้วอันนี้พี่น้องเัยเนาะเอาแม่กับลูกได้ลูกบ่แมนเออพี่น้องเัยเมยจันหอมลูกพันจันแม่มันไม่ใช่โตโตหอหันโอ้โดยพี่น้องเัยอยู่บ้านนี้บ่ นี่พ่อเก๋ใกล้หนิพ่อด้วยแม่ลำใหญ่ชื่อชื่อลูกหยังบ่แล้วจักอะไรปีแหละโดยอันนี้เข้าเช้าปีแล้วฮั่นไผ่นี่ฮั่นฮั่นขายไผ่นี่แม่นี่แหละเห็ดฮั่นเจ้าเองนี่บ่อแม่แม่นี่แหละเห็ดคนเดียวเลยลูกลานมานั่งน้ำเก็บเงินเพิ่นบานนี่บ่ได้เก็บเลยลูกเอ้ยจะชิเก็บได้ลูกเจ้าลูกลานตอนนี่น้องไอมี่ยังมาขายขายเนาะขายนำกันโอ้ขึ้ใจดีแท้แม่ นี่ยังจะกินน้ำกันเนาะแล้วก็ใชพอจะมงหันอือ่นไงอันนี้ได้การนนามันวันนี้ชอบกาเออนี่ยังคลาก็บอยู่นี่นยานยุบเอ้ยมันหกตอกับบัานแตนกับบนี้อานกะไตอถนเะไรเอ๊ดยดยพี่น้ไงเนาะไม่ไม่เนาะแม่พี่น้งไงว่ามววคักกดีนี่เนาะใช่ Nhi bò phân xì mưa bàn bỏ Mưa bàn nha Mưa nha phun, mưa bàn nhai bò Ừ, bài phun bò nga. Mưa bò, nấm hao bò Thì bài xông bài bò, Đó, bò mà, <laughs> Đôi Xe mưa ba con đơ, bà nì đơ Đôi Bảo bùn khổng khuôn đơ, khổng bù khổng đơ mưa ba đôi lai đơ Đôi, sơ bài đi Mưa ba con, mưa ba con Mưa nào xì rồi thế nùn mai đơ nó ค่ำมืดแล้วไปพี่น้องเลยเดินทางกลับบ้านที่นี่เนาะทางนี้โอ้ได้ไปั่งเด้กินแรงเนาะโตผูกมาแต่ให้เจนนะพี่น้องเลยค่ำมืดตื่นตาในก็พากันกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีอย่างเมื่อกินแรงเด้พี่น้องเลยแต่ละคู่แต่ละคนบรรยากาศก็ค่ำลงบ่อยๆพี่น้องเลย เอานำในบทาปาลาการเวลาบทาคนคือเพื่นว่าแล้ววันนี้พี่น้องไงเนาะจ่อยจ่อยเอาอยังน้ำกับบทันบาดนี้่ต <c oughs> ่อพี่น้องไงเยินเนาะลมพี่น้องไงลมในเดอ้อพี่น้องเดอ้ออ่ลมหวยหวยดาวสันพี่น้องไงเอพี่ทางนี้ก็ได้เนาะท่อข้าคายพี่น้องไงไงมือแต่ละคู่แต่ละคนก็นลิ้นล้นเนาะหาเก็บพ,พักนักโน ขายพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไว้สันพี่น้องเลยเนาะอ่าดูตลงตลาดกับจุดจางมาแล้วพี่น้องเลยเ,เดือแต่โต๊ะแต่ตังเนะะาะไปซาบาวุญเดินทางก่อนเฮาบานีอ่าเนาะมาแต่น้าบ่อาอโอ้ยมาแต่ตลาดมาแต่ขายของบอเถอะพี่น้องเลยเออ ถใช่พี่น้องเบื้องก่อนพี่น้องเนาะอียังก่อนในบ้านกุดกระโซกุดกระโซพี่น้องในบ้านกุดกระโซโอ้ยยังอันนี้ลมบ่าผัดกุกกระรดิ่แท้จะบุดเบี้ยวไปเพดแล้วพี่น้องเลย <c ười> ต่อคำแล้วเนา,พนเนาะ,ะพี่น้องเนาะโอ้ยไปสัพพี่น้องเลยอาจารย์กะบขอนลงมาฮอดไก่เสียฮอดบ้านฮอดชองนั่นแหละพี่น้องเลยมาที่นี่เนาะคำมืดตื่นตา อาสำหรับทริปนี้พี่น้องเลยสำหรับขึ้นไปเนือรอบนี้เนาะก็ต้องขอขอ,ขอบคุณเบิร์ตสุขูสู่คนพี่น้อง,งเลยท,ที่ติดตามาผลงานของบาา่าวจันทร์และก็ทุกๆคนเนาะที่ขึ้นไป10คนพี่น้องเลยหลายขู่หลายคนถ่ายแตกต่างก,กันไปเนาะสำหรับบาา่าวจันทร์เองก็มีถุงยังซีพี่นองง้องเลยสี่สิบซุดเนาะเฉพาะถุงยังซีบอย่างเดียวแล้วก็มีคอมเมนต์หลายอยู่พี่น้องเลยเนาะว่าว่า เล็กน้อยลายวัสดคือบอกเอากระต้มขนมให้เพิ่นแน่วัสดเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้ว่าจันต์มุมมีขนมเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ถุงยางซีบแจกให้แบบเป็นบุคคลเนาะพี่น้องเนาะเอาถ้ารอบหน้ารอบในก่อนมีงบมีทืนอีกก้อนพี่น้องเลยเดี๋ยวว่าจัน์สิจัดสันแบบแปลกๆเนาะเอาแบบสังเกตเห็นเล็กน้อยส่วนลายเนี่ยมุมเมาพี่น้องเลยรอบหน้าเดี๋ยวว่าจันต์สิ จัดเป็นอาเซบูเนาะยาเส่หัวพี่น้องเลยแจกให้แต่ละคนแต่ละคนเนาะน้องน้อยเพิน่นให้ขอนมนี่ก็ให้ให้ไปนี่ก็เบิดซื่อพี่น้องเลยเนะาะกินนี่ก็เบิดไว้แล้วกเว็กเฮ็ดให้บ่สบายอีกว่าั่ดรอบหน้ารอบในเดี๋ยวสิเปลี่ยนอาขาดเจกน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะให้น้องน้องเพิ่นทำความสะอาดสอนให้เพิ่นรักษาความสะอาดได้กันพี่น้องเลยเนาะ นอกจากในการรอบนี้พี่น้องไงนอกจากขอบุญขอบคุณบัสษุคู่สุคนเดอร์เนาะท,ที่ติดตามแล้วก็รับ z มจนครบสามมือสามคืนสี่มือเนาะพี่น้องเนาะ,ะสี่มือสามคืนต่อไปก็วนคืนลงมาสู่ครอ,อบครัวแล้วก็อัปเดตเคสอยู่ใกล้ๆทางบ้านพ่าพี่บ้านนี้ที่นี่พี่น้องไงนอกจากจะได้ขึ้นไปอีกกจากตอนใดย่ำใดบ้านนี้นอกจากจะได้ขนานจนเกิไปแล้วก็สิบซอกหา หมู่บ้านใหม่ๆให้พี่ให้นอ้องอติดตามน้ากันอีกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่าอจันท์ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันอีกมื้ออื่นบ่าอจันท์สิพาพี่พาน้องไปไสเนาะเพียงเนาะไปบ้านใดเมืองใดไปถ่ายเคลใดให้พี่ให้น้องเบิง่งเนาะเบิ่งสมน้ำกันอีกพี่น้องเลยปู่ทั้งนั้นกันเต็มลังรถบอส,สันเนาะไปซะพี่น้องพอกันอีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้บ่าอจันท์ขอกล่าวเข้ามา บายดีมืดแล้วน้าเลเข้าเลเข้าแล้วพี่น้องเอ้จักเลยังเลอยาเข้าไปจักบาดนี้เนาะไปสวາสดบุญเฮาเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ค่ํแล้ว